ต้นเดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า ม สี่สิบ ม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า เงินเข้า ห้าพัน บาท โอนให้ทุกคน จริงไหม นี่คือกระแสทิศทางข่าวนะครับ ที่หลายท่านเนี่ยสงสัยกันมากที่สุดในช่วงเวลานี้นะครับ ว่าต้นเดือนของกรกฎาคม หกห้า ในเดือนนี้นะครับ ในกรกฎาคมเนี่ยจะมีการให้ ม สี่สิบ ม สามสิบสาม หรือว่า ม สามสิบเก้า อีก ห้าพัน โอนให้ทุกคนเข้าบัญชีธนาคารเหมือนกับที่เคยได้ จริงหรือเปล่านะฮะ ก่อนจะไปเล่าว่าจริงหรือเปล่านะเราต้องทราบกันก่อนว่า ม สี่สิบ ม สามสาม สามเก้า นะครับผมก็คือเป็นกลุ่มที่เคยได้รับเงินเนี่ยคือกลุ่มที่อยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับ ตอนตอนที่ได้เงินตอนนั้นนะครับจะอยู่ในปีที่แล้วนะฮะก็คนที่ได้เนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยโควิดระบาดหนักนะครับ แล้วก็ต้องล็อกพื้นที่ก็มี ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับที่โดนปิดล็อกดาวน์ไม่สามารถออกไปทำงานได้ เลยทำให้ได้เงินตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับ คือกลุ่มของคนที่ทำงานกลางคืนนะครับเป็นกลุ่มที่แอดเพิ่มเข้ามาก็คือเพิ่มมาอีกทีหนึ่งนะครับ โดยกลุ่มทำงานกลางคืนนี้ก็เป็นกลุ่มที่ไม่สามารถทำงานได้ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยังพอพอเริ่มคลายล็อกกันบางจังหวัดนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือคนที่ทำงานกลางคืนยังไม่สามารถทำงานได้ ดังนั้นก็เลยเกิดเยียวยาม สี่สิบ สามสาม สามเก้า เงินเข้านะครับมานะครับในส่วนนี้ แต่ละกลุ่มก็จะได้แตกต่างกันออกไปนะครับ ห้าพัน บ้าง หลายบาทกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยนะหลากหลายหลากหลายเงินบ้างเลยนะครับ ก็คือแต่ละคนเนี่ยจะก็จะแต่ละกลุ่มก็จะได้แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่ณปัจจุบันเราต้องดูปัจจัยเดียวกันนะครับกับครั้งที่แล้ว ครั้งนี้มีการเกิดแนวโน้มปัจจัยเหมือนแบบนั้นหรือเปล่า มีล็อกดาวน์ไหมนะครับ ล่าสุดเลยก็ไม่ได้มีล็อกดาวน์นะครับ มีการปิดให้คนทำงานไม่ได้หรือเปล่าในกลุ่มไหนไหม ถ้าณปัจจุบันที่ดูนะกลุ่มทำงานกลางคืนก็ไม่มีนะครับ บางจังหวัดก็เริ่มเปิดแล้วนะ ไม่มีการที่ออกทุกคนเนี่ยสามารถ คือทุกคนสามารถทำงานได้ตามปกติ ไม่มีการปิดไม่ให้ไปในพื้นที่นู้นที่นั้นแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยสรุปอย่างแน่ชัดเลยนะครับว่าถ้าเกิดไม่มีแบบเดิมแล้วนะครับ ไม่มีแบบที่ล็อกดาวน์ไม่มีอะไรคลายล็อกไม่มีอะไรต่างๆตอนนี้เข้าสู่การคลายล็อกแล้วนะครับ ก็บอกอย่างแน่ชัดได้เลยว่าเงินเข้าถ้าโอนให้ทุกคนเนี่ย ห้าพัน อย่างตอนต้นเดือนกรกฎาคมหกห้าเนี่ยบอกเลยว่าไม่ว่าจะม สี่สิบ ก็ไม่จริงนะครับ ม สามสิบสาม ก็ไม่จริง ม สามสิบเก้า ก็ไม่จริง ดังนั้นเรื่องนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอกระแสข่าวทิศทางไหนบอกว่าจะมีข่าวแนวนี้ ให้รู้เลยว่ามันไม่ใช่ข่าวจริงนะครับ เพราะว่ามันเป็นกระแสทิศทางข่าวที่เขาอาจจะเอาของข่าวเก่านะครับมาเล่า แล้วก็เอากลุ่มเก่าๆที่ผมบอก ยี่สิบเก้า จังหวัดเนี่ยเขาจ่ายกันไปหมดแล้วนะครับ กลุ่มตกหล่นอะไรก็จ่ายหมดแล้ว คนทำงานกลางคืนก็จ่ายหมดแล้ว กลุ่มตกหล่นก็จ่ายกันหมดแล้ว ไม่มีการจ่ายอีกรอบแล้วนะปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนเงื่อนไขในการจ่ายครั้งต่อไปจะเป็นอะไรนั้นเนี่ย อันนี้ต้องติดตามในการประชุมคอรอมอของทุกสัปดาห์นะครับ ก็จะมีความคืบหน้าออกมาเรื่อยๆ ถ้ามีความคืบหน้าในส่วนของม สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ เนี่ย ผมจะนำฝากทุกท่านเลยก่อนใครนะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องสำคัญเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม